วันนี้โปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับก็จะมาแนะนำนะครับชุดเครื่องคิดเงินพร้อมใช้นะครับเป็นชุดเซตนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าชุดเซตนะครับ POS Windows Pro นะครับเหมาะสำหรับร้านค้าร้านอาหารขนาดกลางขึ้นไปนะครับขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับก็แนะนำชุดเซตชุดนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับก็จะมาพร้อมหน้าจอ POS นะครับหรือจะเรียกว่าเครื่อง POS All in One ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับยี่ห้อ Element รุ่น ซี เอ สองห้าศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นระบบสัมผัสหน้าจอใหญ่นะครับหน้าจอใหญ่อยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับเป็น proportion แบบจัตุรัสนะครับสามารถที่จะพับหน้าจอขึ้นลง อย่างนี้ได้นะครับปรับองศาตามหน้าตามมุมมองของแคชเชียร์นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บสายไฟได้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่เกะกะนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของสเปคตัวนี้สเปคดีเลยนะครับเครื่องนี้สเปคดีเลยมี ซี พี ยู มาให้นะครับก็จะเป็น Intel Celeron นะครับ เจ หกสี่หนึ่งสอง นะครับ แรมให้มากถึงแปดกิกะไบต์นะครับตัว Hard Disk นะครับก็จะเป็นแบบ เอส เอส ดี นะครับความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะครับมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ไอ โอ ที License แท้นะครับผมตัวนี้มีพอร์ต ยู เอส บี มาให้มากสูงถึง สี่ พอร์ตนะครับเพื่อที่จะรองรับอุปกรณ์เชื่อมต่อเสริมในการขายสินค้าหน้าร้านนะครับซึ่งก็จะมีมาให้ในเซตนี้นะครับซึ่งในเซตนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยหน้าจอ POS นะครับเครื่อง POS All in One นะครับแล้วก็เครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับเงินแบบความเร็วสูงนะครับตัวนี้พิมพ์ด้วยระบบความร้อนไม่ต้องใช้หมึกพิมพ์นะครับผมใช้กระดาษความร้อนนะครับที่เป็นหน้ากว้าง แปดสิบมิลลิเมตรนะครับตรงนี้ตัดกระดาษอัตโนมัติด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นลิ้นชักเก็บเงินอัตโนมัตินะครับที่จะเด้งอัตโนมัติก็ตอนที่มีการคิดเงินนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับเอาไว้ใช้ในการสแกนสินค้านะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเครื่องสแกนความเร็วสูงนะครับสแกนติดดียิงเร็วยิงไวนะครับรองรับการอ่านบาร์โค้ดได้ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับเล็กแค่ไหนก็อ่านได้นะครับตัวนี้ ต่อมาก็เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานนะครับคู่กับซอฟต์แวร์ขายหน้าร้าน POSPOS นะครับที่มีแถมมาให้ในชุดนี้เลยนะครับอ่าก็แถมฟรีให้ใช้กันยาวๆถึง สิบ เดือนนะครับก็ยี่ห้อ POSPOS นะครับ interface สีฟ้านะครับยี่ห้อนี้ใช้งานง่ายมากๆต้องบอกเลยนะครับผมใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับอ่าก็ยกตัวอย่างจากร้านอาหารนะครับถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดนะครับก็ใช้ในการจิ้มเมนูอาหารในการสั่งนะครับผมแบบนี้นะครับผมอ่าพอลูกค้าทานอาหารเนี่ยก็เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าลูกค้าจะทานโต๊ะไหนนะครับบอกว่าทานโต๊ะสองนะครับมาสองท่านนะครับอ่าก็ให้เขาทานไปก่อนพอกดคิดเงินเนี่ยนะครับก็กดชำระเงินนะครับ ยอด สี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ ลูกค้าจ่ายแบงค์ห้าร้อยนะครับพอกดตกลงเนี่ยลิ้นชักเก็บเงินก็จะเด้งอัตโนมัตินะครับแคชเชียร์ก็จะมีการหยิบเงินทอนจากเก๊ะนะครับผมทอน แปดสิบห้า บาทนะครับพอทอนเงินเสร็จก็หยิบใบเสร็จรับเงินที่พิมพ์ออกมานะครับแบบนี้ให้ลูกค้า ก็จะจบการขายหนึ่งบิลนะครับ หรือถ้าเกิดร้านค้าของท่านเป็นร้านค้าที่ต้องมีการขายพวกสินค้าที่เป็นต้องสแกนบาร์โค้ดนะครับก็สามารถที่จะใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดตัวนี้ในการยิงขายได้นะครับผมจะยิงให้ดูนะครับก็จะมีสินค้าเข้ามาในตะกร้าแบบนี้ นะครับนี่น้ำดื่มนะครับยิงน้ำผลไม้นะครับ ยิงติดดีนะครับอันนี้บาร์โค้ดเล็กนะครับตัวนี้อันเล็กก็อ่านได้นะครับ สามารถยิงอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับ ก็บนพื้นผิวพลาสติกก็ยิงได้ นะครับ พอยิงขายเสร็จแล้วเนี่ยก็กดชำระเงิน นะครับกดชำระเงินได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทลูกค้าจ่ายมาสองร้อยนะครับกดตกลงในชั้นเด้งนะครับก็ทอนเงินยี่สิบแปดบาทนะครับแล้วก็เอาใบเสร็จที่เครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับเงินตัวนี้นะครับส่งให้ลูกค้า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเครื่องคิดเงิน POS Windows Pro นะครับมาพร้อมหน้าจอ POS นะครับยี่ห้อ Element ซี เอ สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับร้านค้าร้านอาหารนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจนะครับ ต้องการติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่โปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS ได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็หรือว่าจะติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี แอท POSPOS ก็ได้เลยนะครับก็คลิปนี้ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ